ชวบ แฮปแฮป สวัสดีสวีดัตเศรษฐีสามศูนย์หกด้วยนะครับ ขอรับชมคลิปนะครับวันนี้เราอยู่หลังร้านนะฝนก็ตกกันเพื่อนๆนะแต่ก็ไม่ลืมเอามาฝากกันอยู่กับทีมงานบ้านโป่งของเราสวัสดีน้องเอ็กซ์น้องโดแล้วก็พ่อบ้านด้วยนะครับช่วงนี้พ่อบ้านนี่ก็ฮอตมากนะจริงๆนะครับเนี่ย เขาบอกว่าเขาหน้าตาดีนะ มีรถขับ
โทรศัพท์ถ่ายรูปได้
โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ด้วย เอามาดูพร้อมกันวันนี้เรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี กันก่อนรับชมคลิปนะครับน้องเอ็กซ์
ครับผม
สถานที่ตั้งอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนเสริมทางของคิวสมุทรสามโลเมตรที่สองร้อยหกสิบใกล้ใช้พระรามสองเตรียมตัวได้ครับผม
จำกันเลยเสียงดังฟังชัดเหลือเกินวันนี้
ใช่พี่
วันนี้เรามีอะไรฝาก เอฟ ซี กันจ๊ะน้องเอ็กซ์
เรามีเป็น Honda CR-V P Gen หนึ่งครับผมที่ลูกค้า เอฟ ซี เรียกร้องกันเข้ามาเยอะพี่ว่าให้เราเอาเข้ามาเราก็มีทั้งหมดสามคันเลยครับพี่
มีคันไหนบ้างครับ
เรามีเป็นคันบอลหนึ่งครับพี่แล้วก็สีแดงครับผมแล้วก็ บอลทองครับผม
ทำไมทำหน้านึกด้วยเมื่อกี้นึกไม่ออก
สามลูกเลยครับพี่
อ่ะโอเคครับตามนี้อย่างที่น้องเอ็กซ์บอกนะครับวันนี้เรามีเป็น
ครับผม
Honda CR-V Gen หนึ่งนะเพื่อนๆนะปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า ออโต้เป็นห้ารู Minor Change แล้วนะจ๊ะสีนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ
ครับผม
เงากว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแล้วครับ เงาวบเงาแวบวุบวิบวุบวับกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะวิเดินชนบันไดแล้วพี่ชนอะไรคันนี้เหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งคันต่อมาเพื่อนๆดูซะก่อนนี่ ที เอฟ อาร์ Adventure แสนนิดเดียวบอกเลยสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนี่ครับมาดูท้ายต่อนะฮะ สวยๆเลยนะครับผม Honda CR-V นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ยางอะไหล่ยังอยู่ครบเลยนะจ๊ะ สวยอะคันนี้บอกเลยว่าเงางาม วูบวิบวูบแวบกันเลยทีเดียวเชียว ล้อแม็กก็สวยนะเพื่อนๆมันช่างแจ่มแหววจริงๆสวยนะเนี่ย จริงๆครับ ดูฉากนี้กัน แหม่สวยจริงๆครับวันนี้อาจจะดูเฉื่อยแฉะกันไปหน่อยเพื่อนๆนะ ทะลุฝนกันไปเลยหูกระจกข้างเป็นโครเมียมด้วยนะครับขอดูภายในนะครับพ่อบ้านครับ พ่อบ้านขับแล้วเป็นไงคันนี้นิ่มไหมฮะ นิ่มมากนะ ยิ้มหวานหนวดทะลุใจเหลือเกินนะพ่อบ้านเราแผงประตูสวยสะอาดนะกำมะหยี่เนี่ยยังดูสะอาดอยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะ รถสวยมากๆนะดูเลยฮะ กำมะหยี่สวยสะอาด เบาะภายในตัวนอกด้วยนะดูเด็กขนยังตั้งอยู่เลยเพื่อนๆนะครับขอฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงฮะ โอ้โหเสียงนี่คือ นุ่มละมุนหูมากๆแผงคอนโซลสวยนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็กระจกข้างไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เป็น เอ บี เอส แล้วก็แล้วก็เป็น Airbag ดูนี่ ฮัลโหล ใช้งานได้ปกตินะฮะพนักแขน
ครับผม
ที่วางแก้วน้ำนะคอนโซลกลางก็สวยนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าแผงข้างประตูก็สวยนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
สะอาดจริงๆนะฮะ เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag ต้องพูดหยดเยิ้มดีกว่า
หยาดหยาดเยอะมากพี่
อะไรนะ
หยาดเยอะมากผม
หยดเยิ้มไม่ได้ฮะอ๋อไม่หยดนะ
หยดเยอะ ครับผม
โอเคหยาดก็หยาดดูนี่ฮะเพื่อนๆนาฬิกานะครับตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะฮะทำไมไม่ตั้งครับเนี่ย พ่อบ้านมาตั้งนาฬิกาให้ผมด้วยนะ
ครับผม
ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะฮะ ดึกไปแล้ว
อเมริกาครับผม
นี่ฮะคอนโซลสวยนะแล้วเครื่องเล่นซีดียังคลาสสิกอยู่เลยอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะโซนี่ด้วย
โซนี่ครับพี่
โซนี่ครับผมนี่ฮะ นี่สตาร์ทอยู่ไหมเนี่ย
เงียบฉี่ครับผม
ไหนเอามือแตะ คันเร่งให้พี่ดูนิดนึงสิ โอ้โหจริงด้วยน้องเอ็กซ์โอ้โหเครื่องเงียบมาก
ครับผม
อยากจะปิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะอ่ะสักนิดนึงแล้วกัน
อันนี้สามารถพับได้
อันนี้คือวางแก้วน้ำแล้วพับลงได้นะครับ
ใช่ ครับผม
เวลาเด็กๆเดินเล่นได้ไม่มีปัญหานะ
ได้
เบาะแถวสองก็สวยนะ แต่เบาะนี้สวยจริงๆนะเนี่ยดูดิ
ทุกตัวพี่
จริงนะฮะ พูดตัวไม่ได้หยาบคายนะครับก็คือเบาะสี่คูณ
ครับผม
สี่คูณเลย <laughs> อ่ะแถวสองดีกว่า แผงประตูนี่ก็สวยสะอาดหมดเลยนะเห็นไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ เบาะคู่หน้านะครับกำมะหยี่ก็ยังเดิมอยู่เพื่อนๆนี่เดิมจริงนะเนี่ยผ้าหลังคาก็สวยนะ พนักแขน
ครับผม
ก็ยังใช้งานได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
มี
บางทีเกิดทะเลาะกันโกรธกันก็พนักแขนคนละอันไม่ต้องทะเลาะกันด้วยอ่ะปิดก่อนนะฮะ
แยก ครับ ต้อง
แถวสองก็ยังสวยนะ สวยจริงๆให้บอกภาพเบาะได้นะครับขอดูสักนิดนึงฮะน้องโดโด้ฮะดึงด้านข้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับพี่ ถึงนี่ครับ
นี่นะครับพับเบาะมาเสร็จปุ๊บเห็นบอกว่าสามารถกระดกได้ด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงเดี๋ยวเห็นไม่ชัดเดี๋ยวพี่ไปท้ายเลยดีกว่าแป๊บนึงอ่ะพ่อบ้านครับเปิดท้ายพี่นิดนึง เดี๋ยวขอดูท้ายดีกว่าได้ดูพร้อมกันเพื่อนๆ เป็นสองชั้นนะครับเปิดกระจกชั้นแรกก่อนนี่ฮะ ยังเดิมๆเลยนะสองชั้นนะถ้าสามชั้นเป็นหมูกรอบนะ บ้านไม่ขำเลยเนี่ย ทำไมเข้มจัง นี่ฮะแผงประตูก็สวยสะอาดนะกล่องเก็บเครื่องมือ ยังเดิมอยู่เลยนะดูซะก่อนเห็นไหม ท้ายก็กว้างขวางนะนะครับสะอาดสะอ้านนะครับช่วงที่รอน้องกำลังพับเบาะกันนะมาดูท้ายกันก่อน รถเดิมมากๆนะฮะ ถ้ารถดีก็ไปใส่ปลาเก๋านะฮะ แอะ ลืมบอกไปชิ้นหนึ่งโอ้โหลืมเลยเพื่อนๆชิ้นนี้เป็นชิ้นตัวนอกด้วยนะนี่ฮะ ปีกอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ นี่ฮะเป็นตัวแต่งด้วยหายากนะครับแล้วก็แผงข้างก็สวยที่เราบอกนะครับนี่ฮะห้องเก็บของด้านหลังก็สวยแอบมี tweeter นิดนึงนะมีเสียงแหลมด้วยนะครับ ไม่มีขาดนะบอกนะครับแล้วก็แผงข้างยังสวยสะอาดลืมบอกไปพรมเพิ่มสะอาดนะเพื่อนๆคันนี้มี แอล พี จี ด้วยนะครับหลายชั้นเหลือเกินเอาพ่อบ้านไปไหนอะพ่อบ้านช่วยหน่อยดิครับ แอล พี จี หน่อยเป็นถังโดนัทเพื่อนๆนี่ครับยังสวยสะอาดอยู่นะ นะครับประหยัดพื้นที่ด้วยเดิมนะฮะรถเดิมจริงๆนะครับอ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วขอบคุณพ่อบ้านด้วยนะครับอ่ะมาดูกันตกลงเบาะพับได้ใช่ไหม ทำยังไงมั่งอ่ะถอดหัวหมอนก่อน ไอ้คนนี้นี่ยังไงเนี่ยทุกติ๊กทุกติ๊กทุกติ๊กตลอด น้ำตาจะไหล
ครับโอเคครับผม
อ่ะดึงออกเรียบร้อยแล้วก็ดึงด้านข้างลงใช่ไหมแต่ก่อนดึงด้านข้างเห็นบอกว่า
เอาบอกก่อนครับ
เดี๋ยวขอปีนไปนิดนึงทุ่มเทสุดๆสองตัวนี้สามารถพับได้ด้วยอ่ะดึงให้ดูนิดนึงฮะ อ๋อดึงพื้นเบาะที่นั่งอยู่นะครับผลักไปด้านหน้านะครับแล้วก็พับสองตัวนี้ลงมานะครับ
เพื่อให้มันเรียบเนียนครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ พูดเราเบาะสองตัวนี้ไม่ได้พับเบาะสองคุณนี้ลงมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปใหญ่แล้วโอเคนะฮะพับเบาะเสร็จปุ๊บเขาจะมีพื้นที่กว้างๆให้เก็บของได้ดูนี่ทำไปเล่นไปนี่เกือบสองเมตรได้นะโอเคขอบคุณมากๆฮะทุกคนนะครับ
ครับผม กว้างขวาง เมื่อกี้เมื่อกี้พ่อบ้านสะกิดมาว่าเหมาะสำหรับการซุกเงินเมียอุ้ยไม่ใช่
แอะ มาห้องเครื่องกันที่รัก เดี๋ยวมาดูซิเก็บเป็นยังไง คนนี้นี่ตลอดเลยนะ
ครับผม
ช้าไปหมดยุกยิกยุกยิกตลอดแล้วเราเนี่ย มาห้องเครื่อง ภาษีสองห้าหกแปดนะจ๊ะที่รัก ต่อมาเรียบร้อยแล้วไม่ขาดด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยสะอาดมากๆนะครับดูคานหน้าซะก่อนสติกเกอร์นะครับแผ่นเพจนะครับ แล้วก็หม้อนงหม้อน้ำนะครับกิ๊บล็อกนะครับแล้วก็สายหม้อน้ำนะครับยังสวยอยู่เลยฮะไอ้ตรงนี้ไม่ได้ใช่เลอะอะไรนะมันเป็นสีกันสนิมเดิมจากโรงงานแล้วเพื่อนๆนะ สวยมากๆเห็นไหมแบตเตอรี่ก็ใหม่ด้วยนะครับ สวยอะนะครับ นี่ฮะ ว่าลมเบรกนะครับ เป็นอะไรครับยุกยุกยุกยิกอยู่ซ้ายขวาเมื่อกี้เห็นชี้กันไปชี้กันมายุกยุกยิก ขอไปดูค้ามาดูรถโหแล้วพอบ้านไม่สะกิดพี่อะ ฝากระโปรงก็สวยสะอาดนะ โอเคอ่ะเพื่อนๆเครื่องก็เงียบมากๆนะ สวยสะอาดแห้งสนิทเลย ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับ แอล พี จี เป็นหัวฉีดด้วยนะครับน่าจะซ่อนอยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆนะ อย่างเจ๋ง มาเมื่อยัง สักนิดนึง เรียบร้อยแล้วสักหนึ่งรอบแล้วกัน Honda ซี อาร์ วี นะครับ Gen หนึ่งเพื่อนๆหนึ่งเก้าเก้าเก้า Minor Change ห้ารูนะครับผม โอ้โหรวดเร็วทันใจไปอีกแล้วน้องเอ็กซ์
ครับผม
ไวอะไรขนาดนี้เนี่ย Lexus ก็อย่าลืมนะจ๊ะ รอเนื้อคู่อยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็น โฟร์ Runner นะจ๊ะ Auto โฟร์ Wheel นำเข้า กระจกด้านหลังเลื่อนลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นขับสี่ด้วย โฟร์ Wheel สวยๆเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ คันนี้ ซี อาร์ วี เท่าไหร่ดีครับผม
จัดไปเบาๆพี่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
โอ้ตุ้ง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 ไม่แพงเลยเนาะ
ไม่แพงครับพี่
ราคานี้ต้องรีบนะนะครับ เรามีสีทั้งหมดสามคัน มีสี
บรอนทอง
แล้วก็สี
บรอนเงินครับผม
แล้วก็คันนี้ก็คือ
สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพง
แดงไว้ก่อนครับพี่
ถูกต้องนะครับผม มีอะไรฝ่าย เอฟ ซี ไหมครับ
ต่อเช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราผมชื่อ พี พี Auto Car Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
วันนี้เหนื่อยแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมารีวิวต่อที่ ที เอฟ อาร์ ดีกว่า
ต่อ
คันนี้ก็จองไปแล้วด้วยนะครับ บอกเลยรถเข้าอย่างมากมายนะครับแวะมาใช้บริการกัน
เยอะมากๆ
ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเจอต่อพี่หน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ